กันนะครับ มาดูกันว่ารถบรรทุกพวกนี้จะหยุดมันได้หรือเปล่า รถบรรทุกพวกนี้คันใหญ่มากเลย มันใหญ่มากครับ ขนาดสะท้อนเสียงผมได้ ถ้าผมพูดไปทางนั้น ใครว่ารถไฟชนะยกมือขึ้น
ผม
ผมเชื่อในรถบรรทุก เราทำหุ่นทดสอบการชนรูปหนุ่มๆ ดูกันว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ย มัดชัลเลอร์ไว้แล้ว
คิดว่าจะรอดไหมครับ
ก็ไม่รู้สิจิม
<laughs> ปล่อยรถไฟ รถไฟ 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 รถไฟ
จิมมี่ รถไฟออกแล้ว
มันมาแล้ว
นี่ทาริกถ่ายให้ได้มุมสวยๆนะ มันรอดแล้ว
โอ้ พระเจ้าช่วย
เฮ้ยเดี๋ยว มันอาจจะหยุดได้นะ มันอาจหยุดได้ โอ้คุณพระช่วย ชนสักขาดครึ่งเลย ที่เหลืออยู่คือรถไฟ รถไฟพุ่งทะลุรถบรรทุกครับ มันลากไปได้อีก2-3 ไมล์เลยถ้าเราจะทำ
คนแหลก
ไม่นะ หุ่นผม หุ่นผมใครทำอะไรมันเนี่ย
โอ้แขนหลุดเลยเนี่ย
อย่างน้อยแขนก็ไม่กระเด็นนะ
เดี๋ยวไปหาหัวตรงนู้นดู อยู่นี่เองพวก
นั่นนี่เขาสวยเชียว
ผลตัดสิน
รถไฟ
รถไฟ
ผลเอกฉันท์รถ